สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่า เราควรที่จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ กับความสัมพันธ์ที่มันแบบอาจจะคลุมเครือ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ toxic หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปต่อกันยาก มันคลุมเครือ มันมีปัญหา มันมีประเด็นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่ พิมพ์เพื่อนๆในบ้านเขียวหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ มาดูกัน อุ้ยไพ่กระเด็นไพ่อยากออกมา ไม่ได้จ้ะ ยังไม่ได้เอ่ย เออทุกคนแม่หมอดูวันผิดนะ <laughs> ว่าว่าวันนี้เป็นวันพระ แต่จริงๆแล้ววันพระเป็นวันพฤหัสนะคะ วันนี้เป็นวันพุธ เพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์เหมือนเดิมค่ะ นะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะคะ อ่ะ มาดูกันสิคะว่า เราควรจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้ ขอดูพลังงานของคุณสักนิดหนึ่ง พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ อ่ากระเด็นออกมาอีกแล้วนะคะ Seven of Wands ช่วงนี้เนาะ คุณเจอปัญหารุมเร้า เจออุปสรรครุมเร้านะคะ นะ มันถาโถมเข้ามาทุกทิศทุกทางทุกด้านเลยนะ มันเลยทำให้คุณเกิดความกดดันนะคะ ระบมอะ เอาง่ายๆเรียกว่าระบมทั้งตัว Seven of Swords นะคะ Seven of Swords ดูเหมือนว่าคุณเนี่ย อยากจะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะ คิดที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง โอ้ ไพ่กระเด็น Nine of Swords โอ้โห มีแต่ความเครียด มีแต่ความเครียด มีแต่ความกังวลนะคะ เหมือนคุณกำลังวางแผนทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันอาจจะไม่ถูกต้อง สำหรับคุณ หรืออาจจะไม่ถูกต้องสำหรับอีกคนนึง หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังคิดที่จะทำ คุณเครียด คุณคิดสละตะต่างๆนานาว่าจะทำอย่างไรจะทำยังไงนะคะ พลังงานที่เห็นแบบชัดเจนมากเลยธาตุลม นะคะธาตุลม อ่ะขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ พลังงานของคนที่คุณนึกถึงนะคะ The Fool The High Priestess The Star คนคนนี้เป็นคนที่มีความรอบรู้ในบางเรื่อง เออ เขาเป็นคนเก่ง มีความรอบรู้หลายๆด้านแหละ แต่ว่าเขามีความเชี่ยวชาญ ในบางเรื่องที่ ที่คุณไม่สามารถจะทำได้หรืออะไรประมาณนี้นะ เป็นคนที่ หรืออาจจะเป็นคนที่สายมู หรือเป็นคนที่แบบ จะอยู่ในแวดวงเกี่ยวกับ มูเตลูอะไรประมาณนี้นะคะ นะ ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระนะ แต่บอกได้เลยว่า The Fool เนี่ย เป็นคนที่รักอิสระก็จริง แต่เป็นคนที่เมื่อ ได้ปักหมุดหรือปักใจ ปักจิตปักใจอะไรกับใครหรือว่าสิ่งที่ทำเนี่ยนะ จะเดินหน้าต่อไปโดยที่ไม่สนหรอกข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง จะเจ็บจะปวดหรือว่าจะต้องเจออะไรเนี่ยไม่สน ขอให้ได้เดินหน้า เพราะคนคนนี้ถ้าได้รักแล้ว เดินหน้าไปอย่างไม่ย่อท้อนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมนึง ถ้าไม่ได้ยังไม่ได้มีความรักเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่ายังไม่ได้ปักหมุดที่ใคร คนคนนี้เขาจะรักอิสระมากนะคะ ไม่ชอบให้ใครมากฎเกณฑ์นะคะ หรือว่าอาจอาจจะออกแนวเจ้าชู้ด้วยนะคะ เขามีความฝัน เขามีความหวังบางสิ่งบางอย่าง ที่จะให้มัน complete นะคะ คนคนนี้นะ อาจจะมีลางสังหรณ์ค่อนข้างค่อนข้างแม่นนะคะ คนคนนี้นะ มีลางสังหรณ์ค่อนข้างค่อนข้างที่จะแม่น พลังงานที่เห็นนะคะ จะมี ธาตุดินนะคะ และธาตุน้ำค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูซิว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะไปต่อหรือควรจะพอแค่นี้ค่ะ ไพ่กระเด็นออกมาเอง Four of Wands ค่ะ Moonlight Two of Pentacles Eight of Pentacles และ Seven of Pentacles คุณขาบอกได้เลย ถึงแม้ว่าคุณอยากจะจบมันก็จบไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม คุณมีพลังงานของความเป็นคู่ค่ะ คุณกับเขาเป็นคู่กันนะ เป็นคู่กัน ว้ายไพ่ สักครู่สักครู่ ช็อต feel มาก ช็อต feel มาก ไพ่ลื่นมากค่ะ นะ มีพลังงานความเป็นคู่ค่ะ คุณกับเขาอ่ะให้ความสำคัญซึ่งกันและกันค่อนข้างที่จะสูง ค่อนข้างที่จะมาก เหมือนแบบต่างคนต่างมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน เขาก็สำคัญสำหรับคุณ คุณก็สำคัญสำหรับเขา แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ มีความวิตกกังวล มีความเครียดเข้ามาปะปน มันอาจจะเป็นจุดที่อยู่ในบททดสอบ หรืออาจจะเป็นจุดที่คุณกับเขาอะอยู่ในจุดที่มัน เหมือนทางแยกอะอยู่ในจุดที่จะต้องผ่านบททดสอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะนะเลยทำให้มีความวิตกกังวลคิดมากคิดเกินเหตุวิตกจริตเกินไปแต่บอกได้เลยว่าคุณสองคนยังไงก็ต้องยังอยู่ในชีวิตซึ่งกันและกันอยู่ นะคะยังอยู่ในชีวิตซึ่งกันและกันอยู่แล้วมันจะได้เริ่มต้นกันอีกครั้งถ้ามีการพักเบรกกันไปมีการห่างหายกันไปหรือมีการแบบเลิกเลิกร้างกันไปนะคะยังไงก็ต้องวนกลับมาแล้ววนอ่ะบอกได้เลยว่ามันจะวนลูปแบบเนี้ยถึงแม้ว่าสักวันหนึ่งอยากจะเลิกกันมันก็จะต้องลูปกลับมาอีกทีนะคะเพราะว่ามันไม่พ้นอ่ะ เนี่ย นะรอเวลา complete นะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่เวลาที่จะต้องมานั่งเคลียร์กันหรือกลับเข้ามากันอ่ะกลับเข้ามาหากันนะรอเวลานะคะรอเวลารอ timing ที่มันเหมาะสมอ่ะแล้วดูซิแล้วมันจะดีขึ้นไหมอ่ะถ้าสมมุติว่าคนคุณไปต่อนะ คุณไปต่อแล้วมันจะดีขึ้นไหมชีวิตมันจะดีขึ้นหรือเปล่า มันจะมีการปรับตัวเข้าหากันหรือเปล่าไม่รู้หรอกนะว่าคุณกับเขามีปัญหาอะไรกันแต่อยากจะรู้ว่ามันจะมีการปรับตัวเข้าหากันไหมทุกอย่างมันจะดีขึ้นไหมแล้วมันจะ complete กันไหมนะอืม มาดูกันค่ะ Page of Wands ค่ะ The Wheel of Fortune Sunrise นะคะ ไพ่ใต้สำรับ Six of Cups ค่ะ หนีกันไม่พ้นค่ะ นะหนีกันไม่พ้น มันเป็น timing ของคุณกับเขาแล้วล่ะนะดูจากหน้าไพ่มันเป็น timing ของคุณกับเขาที่ผ่านมาคุณอาจจะไปเจออะไรเยอะแยะมากมายเขาอาจจะไปเจออะไรเยอะแยะมากมายแต่ณปัจจุบันนี้ณเวลานี้มันเป็น timing สำหรับคุณกับเขาให้ไปเรียนรู้อะไรกันต่างๆนานาแล้วกลับมาเจอกันเมื่อมาเจอกันก็จะได้เจอบทเรียนกันอีก ได้เจอบทเรียนกันอีกเพื่อที่จะไปตื่นรู้กันอีกครั้งหนึ่งเหมือนคุณกับเขาอะถูกส่งมาถูกส่งมาให้มาทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างแต่บอกได้เลยว่าการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นแบบเขาเรียกคำว่าเขาเรียกว่าสวรรค์บัญชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลนะคะคุณยังไงคุณกับเขาก็ต้องกลับมาเจอกันและสร้าง ชีวิตร่วมกันสร้างครอบครัวร่วมกันมีความสุขร่วมกันและ คุณกับเขามีการเกี่ยวพันหรือผูกพันกันมาตั้งแต่อดีต นะตั้งแต่อดีตแต่ตอนนี้เป็น timing สำหรับคุณกับเขาที่จะ learning ที่จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะเอาละขอเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเพราะฉะนั้นอย่าวิตกกังวลนะคะอย่า panic อย่าคิดมากนะคะ ยังไงคุณกับเขาก็ต้องกลับมาคุยกันเร็วๆนี้นะคะ และจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แล้วการเริ่มต้นครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณและเขานะคะ เอาล่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ หากชอบคำทำนายนี้น้อมรับกลับไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัน และเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ